สวัสดีจ้ามาพบมาพ้อกับแม่เอ็มมาอีกแล้วเด้อมาเบิ่ง ย่างอีหยังพี่น้องย่างกระดูกหมูหมูติดเนื้อเนื้อติดกระดูก <laughs> เมืองยังเป็นน้ำแข็งอยู่แหมเอ้ยเมียฝรั่งเห็นอย่างบ้าๆเนาะ มันเป็นอย่างเราออกมาจากช่องฟรีซ แล้ววันนี้แม่เอ็มมากับบ่อยากเอาเข้าไมโครเวฟเนาะให้มันละลายหน่อยนึงแล้วก็เลยมาใส่นี่แล้วอีกอย่างกับบ่อยาก ที่จริงก็คือเขาก็ปล่อยให้มันละลายบ่เขาจะไม่เห็นกับข้าวกับน้ำกับของเอามาจากช่องฟรีซนะแหมแต่พอดีแม่เอ็มมาเป็นคนใจเย็นน้อยนึงนะจ๊ะ ใจเย็นน้อยนึงก็เลยแบบ รอไม่ได้ค่ะ ย่างเสร็จแล้วแม่เอ็มมาจะไปมักได้แบบนี้พอให้มันละลายไปมัก เอาไปหมักแล้วก็เอามาย่างต่ออีก เห็นใบไม้เริ่มสีเหลืองแล้ว เข้าอันช่วงฤดูใบไม้ร่วง ดอกดาวเรืองงามบ่ มันบ่ได้กินน้ำมันก็ได้แม่เอ็มม่าข้าไปหาเห็ดเดี๋ยวไปเอาน้ำมาให้มันก่อนเด้อว่าแล้วก็ได้ ใกล้สุกแล้ว แต่ถ้ามันก็ใกล้หมดก็เลยเอาลงข้างล่างจังซี่ล่ะ ย่างหอมกระเทียมน้ำ โอ้โห เมฆเริ่มบังแสงอาทิตย์แล้วเด้อมา บ่ค่อยมีแดดแล้วนี่ ทางนี้ยังไม่ได้เลย อันนี้โลละ20โคนพี่น้องถือเด้เนื้อหลายอยู่
Det così dicono. Det er bare sånn
เอ็มมาไม่รู้ มาซื้อขนมวันเสาร์ให้เอ็มมาจ้ะเลิกดากกดสิริ แล้วก็สิไปเล่นโรงเรียน เอ็มมามันแพงอยู่นะ
Nei.
โอ้ถามมาตาสิไม่เชื่อนะ
Nei.
อ่ะน้องมาตา ฮูซาบิลลีซาไหน
<laughs>
เอาชอบอันนั้นเหรอ เอาทำไมเอาแต่อันนั้นน่ะ
Nei, jegไม่เอาไอ้ป้ายนะ
นี่เป็น ร้านใกล้บ้านแม่เอ็มม่าครับ ครับ3 นาทีจ้ะเพราะว่าโรงเรียน ใกล้ๆบ้านแม่เอ็มม่า3 นาทีเนาะ
Fem sekunder?
3
Å ja.
ถ้าเกิดว่ามีรถอยู่ข้างหน้าก็5อันแต่ว่ามันบ่หลายอ่ะเพราะว่ามันเป็นหมู่บ้านน้อยๆเนาะ ขนมก็เลยไม่เยอะแต่ป่านนี้ก็ยังไม่มีเงินที่ซื้อให้ลูกหลายอยู่นะขนมบ่หลาย ได้ละขนมอันนี้เพิ่นว่า
ฮะยังไม่ได้เอาจากนั้น
เอาไว้กินมื้อแลงว่าซั่นนี่มันอยู่ในถุงแม่นี่ อันนี้โรงเรียนมันจะไปเล่นกับหมู่ โรงเรียนมันไม่ไกล เต้นให้งามๆให้เบิ่งแหน่อย่าเฮ็ด คืออีหยังเบี้ยวอะไร หันหน้ามาเต้นงามๆ แม่กลับก่อนเด้อเพราะว่าย่างอันกระดูกไว้อยู่เดี๋ยวนกสิมาลักกินกระดูกบ่มีคนอยู่ กระเทียมกับหอมกับสุกแล้วประจัก อันคลิปนี้นั่นต่อจากเสาร์ก่อนนี่เด้อพี่น้องเสาร์ที่แล้วเพราะว่าหยังเพราะว่าเสาร์นั้นน่ะมันคลิปมันสั้นเกินแล้วมันทำหลายอย่างอีกอย่างหนึ่งมันทำหลายอย่างคลิปมันเสียนี่แม่เอม่าก็เลยมาต่อเสาร์นี้เด้อที่ว่าเอม่าไปซื้อขนมวันเสาร์อีกนะคะวันเนี้ยเอม่าจะเอาขนมวันเสาร์อยู่บ่มื้อนี้ อีหลาเอาเห็นอีหลาน้ำได้แม่บ่เห็นอีหลาเลยนะลูกเออผมงามแน่มื้อนี้หวีผมแล้วมันบ่
Ja.
เว้ากับเพิ่นในลูกสิไปซื้ออีหยังแน่เว้าอีหลาน่ะ
แต่ไปซื้อขนม
เอาจักอย่างเอาจักอันก็บอกเพิ่นนะแม่ลูก
สามอัน
โอ้ยก็บอกแน่ว่าเอาราคาเท่าใดอันแพงแม่บ่ให้อันถูกจังให้ก็ว่าแน่แม่ล่ะลูก
หนา
เอา ฝนตกมื้อนี่ฝนตกปรอยๆ อีหล่าคืองามแต่แบบมื้อนี้หวีผมสลวยสวยขนาดลูกสาวก็ได้
เปี้ยว
เนี่ยร้องเพลงไทยให้เพิ่นฟังดูปูดีปีปีเป็นบ่
ไม่
ว่าน้ำเพิ่นเท่านั้นก็บอกร้องก็ได้ ใกล้สิฮอดร้านค้าแล้วจ้าแล้วจะไปเบิ่งว่าเอ็มม่าสิซื้ออีหยังเนาะ ฮอดร้านค้าแล้วจักหน่อยนี่ เอออันนี้เอ็มม่าทายเบิ่งพร้อมนะ โอ้บ่อยากฟังเลยเนาะบัดนี้
วิ่ง
ร้านไหนสิไปบอกเพิ่นบ่
ไปเป็นผีลี
เป็นหยังคือไปบุญพีชเพราะหยัง
เพราะว่าเป็น søndag แล้วก็
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์เพราะว่า เป็น
เปิดแต่
เปิดแต่
อะไร
วันอาทิตย์
แต่ร้านนี้ใช่ไหม
Ja.
ร้านบุญพีชนี่เปิดเฉพาะวันอาทิตย์จากแถวหมู่บ้านแม่เอมมาก็เลยต้องไป อะไรนะไปแค่ร้านบุญพีชเพราะว่าวันเสาร์น่ะก็บ่ได้มา ก็บ่ว่างก็เลยมาเฮ็ดคลิปตอนน่ะมันเป็นที่จริงเป็นขนมวันเสาร์แต่เอม่าลืมซื้อวันเสาร์ <laughs> ก็เลยต้องมาซื้อวันอาทิตย์บอกมันใบไม้เริ่มเหลืองแล้ว ว่าน้ำเพิ่นเนี่ยมันลูกว่าภาษานอร์เวย์ก็ได้ อีหลาลองว่าภาษานอร์เวย์แม่จะว่าภาษา
Vi skal til Bunnpris.
เอออีหลาว่าภาษานอร์เวย์แม่สิว่าภาษาไทยเด้อเฮาสิไปร้านบุญพรีด
Jeg skal kjøpe tre godteri.
เอ็มม่าสิซื้อขนม3อย่าง <laughs> เก่งมากลูกอ่ะพูดต่อแล้วเลยมันสนุกดี เอา อย่าปีนไว้เลยไหมล่ะกล้องปีนช้าๆแต่ว่า
Det er denne vei.
เนี่ยทางนี้นะที่จะไปร้าน ทางซ้าย
ทางนี้ ทางซ้าย Og så den, og så venstre igjen.
นายขวาลูกอันเนี้ย
Å.
ไม่ได้
Å ja, jeg må
<laughs> โอ้
จะไปตรงนี้
เออ บันนี้ขวามือเอ็มมาว่านะ ขวามืออย่าให้เห็นหน้าเขานะ เออแม่ขี้เกียจเซ็นเซอร์
ไม่เอ็มม่าเห็นหน้าเอ็มม่า
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่จะเซ็นเซอร์ก็ได้ บอกเพื่อนได้ไหมล่ะ
เค เราอยู่
มาเอาที่ตักแล้ว อันนี้เขาจะขายเป็นขีดนะจ๊ะ มันแล้วแต่ บางร้านก็5 โคน 10 โคน 12 โคนแล้วแต่ ต่อขีดนั่นแหละจ้ะ แต่เดี๋ยวก็ใกล้ถูกแล้วใกล้ หนาอย่างฮาโลวีนนะเดี๋ยวพวกขนมนี้เขาก็จะมาลดราคาให้เด็ก แม่จับให้ น้ำแข็งสิ อ้าวผู้ใดโทรหาเนาะ พี่อ๋อยได้แม่ว่า ออกมาจากบ้าน
อย่าปิดอย่าปิด
ออกมาจากบ้านก็เฝ้าโทรหาแม่รถ แม่สิปิดแล้วนี่ไปรับโทรศัพท์ก่อนนะ
จ้ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วขนมวันเสาร์ ซื้อเสร็จแล้วก็ต้อง ใส่ถุงเองหมดอีหละ ไปยัง ลืมอะไรไหมไปยัง คนสวยคนได้ขนมเพิ่นละ นี่นี่นี่ โอ้ย อัน ได้อีกอย่างเนี้ยไหมเพิ่นเบิ่งดู
ได้อันนี้ smågodt
อืม
ก็ อันนี้ แล้วก็ Springles paprika.
อืม อันนี้แม่มาบอกว่า ให้รอซื้อลดราคาพี่น้อง เพราะว่าพวกอย่างเงี้ยมันจะมีลดราคาเป็นบางอาทิตย์เนาะเพื่อนบ่รอแม่แต่นายลูกบ่ซอยแม่ประหยัดเลย นี่ล่ะ
Upsi.
เอ้ยทำไมไม่ช่วยแม่ประหยัดเลยอะลูก
เพราะว่าเอ็มม่าชอบขนม
ก็รู้อยู่ว่ามักขนมนั่น อัน ซื้อจ่ายเงินแล้วสิเอาแต่ขนมเจ้าของไหมพี่น้องสิบ่ใส่ถุงใส่แม่ซอยแม่แหมเพราะว่าอยู่นี่มันต้องใส่ถุงเองเนาะมันไม่เหมือนบ้านเราต่างประเทศเขาต้องใส่ถุงเองจ่ายค่าถุงนั่นแหละพี่น้อง ก็เลยว่าบอได้ว่าแม่ซื้อขนมให้แล้วว่าต้องใส่ถุงซอยแม่นะว่าเพิ่นเลยว่าเออเออว่าซั่น อย่าทำอย่างนั้นค่ะเขาจะลายตาค่ะหนูต้องทำกล้องดีๆ เออเบิ่งแต่อีหลานะ อันใดแซ่บบ่แซ่บก็บอกเพิ่นแหละได้สิกินอยู่บ่อันนี้
จะกินอยู่
เดี๋ยว
อันนี้
เอากินอันใดแซ่บบ่แซ่บก็บอกเพิ่นว่าภาษานอร์เวย์
อันนี้ มาชอบมากๆ
เอาคือว่าสิว่าภาษานอร์เวย์อย่าไปทำกล้องอย่างนั้นแม่บอกนะ เออกล้องมันเอียงใครจะอยากดูคลิปล่ะ
ช็อกโกแลต ชอบไหม
ถามใครถามตัวเองดูเบิ้งแม่สิเฮ็ดให้มันยาวมันสั่นพุ่นนี่ เออเอา พอดีบ่บัดนี้ ที่มันใกล้โพดแล้ว เออ เอาไปน้ำเพิ่นไปน้ำ
หนูชอบช็อกโกแลตไหม
พี่น้องพี่น้อง
พี่น้อง
มากินน้ำเอมม่าเด้อก็ว่าตัวบ่
มากินน้ำเอ็มม่าเลย
แม่ซิมได้อันหนึงได้บ่ โอ้ยไอซิมมันนี่วะเครื่องอันนี่ เฮ้ยหักแม่แม่บ่ค่อยมากกว่านี้ลบ
จะกลับบ้านแล้วนะ วันเกิดของพ่อแล้วนะวันนี้
วันเกิดของพ่อเพิ่นน่ะผ่านมาแล้วแต่วันนี้จะจัดใช่ไหมลูกจัดวันเกิดพูดสิ
จัดวันเกิด
เออวันนี้จัดมีใครมาบ้างก็บอกเข้าไปลูกป้าชื่ออะไรมั่งแต่ละคนบอกค่ะ
ป้าเอหลีแล้วก็ป้ายอมนะแต่ป้าอังกฤษไม่รู้ที่จะมาไหมเพราะว่า
เขาพาขา
เขาผ่าขา
ลูกแฝดน่ะก็คงไม่มาหรอกมั้งบอกเขาด้วยลูกแฝดชื่ออะไรน้องแฝดน่ะ
สโตนแล้วก็อาลีดา
ก็ต้องบอกด้วยผู้ชายชื่ออะไรผู้หญิงชื่ออะไร
ผู้ชายชื่อสโตนแล้วก็ผู้หญิงชื่ออาลีดา
น่ารักไหม
ค่ะ
ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่าแม่คิดว่ามัน
เอ็มม่าเป็นป้าของเขา
ถ้าเบ้าตามแบบว่าเครือญาติอะไรเงี้ยเอ็มม่าก็มีศักดิ์เป็นป้าเขาอย่างเงี้ยแหละที่แรกแม่เอ็มม่าก็บอกว่าเอ็มม่าน่ะเป็นป้าเขาต้องเรียกป้าเอ็มม่ายังไม่อยากแก่เอ็มม่าจะเป็นป้าได้ไงเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นว่าเอ็มม่า
เอ็มม่าอยากเป็น storesøster
มันก็ไม่ได้
อยากเป็นพี่
อ่ะ
เพราะว่าเอ็มม่าอยาก เป็น storesøster เอ็มม่าชอบเป็น storesøster
เหรอ
Ja.
พี่สาวคนโต storesøster นะ เอาพ่อไหนเนาะลูกที่ฮอดบ้านแล้วเนาะแม่จับให้อีหลาลาคลิปเด้อ
เอ้าแต่แม่
หยัง
เbaby ที่ไทยแลนด์คือว่าชื่อว่าอะไร
Baby เนี่ยบอก
Ja, gutt.
เด็กผู้ชายเหรอ
Ja.
เออทำไม
ไม่เขาชื่ออะไร
อ๋อ ลูกพี่เมย์น่ะเหรอ
Ja.
ชื่อกัปตันแล้วก็ชื่ออะไรนะ กัปตันแล้วก็ชื่ออะไรอ่ะ
ตุ๊เต อะไรนะอะไร
กัปตันแล้วก็ โอ๊ยซื้อลูกต่อเตาอย่างละลูกหลานในพี่น้องอยู่เมืองไทยอ่ะจำไม่ได้
แต่เอ็มม่าอยากเป็น storesøster ของเขา
เออกลับไปเขาไปถามเขานะจ๊ะพี่น้องคลิปนี้ก็เพราะแค่นี้แหละใกล้ถึงบ้านแล้วบ่มีอย่างดอกมันนี่พาลูกพาเต้ามาซื้อขนมนมเนยซื้อคลิปหน้าจะมาพบมาพ้อกับแม่เอมม่าใหม่แล้วจ้ะเอมม่าลาคลิปอีก
สวัสดีค่ะ มาพบกับพ่อกับแม่เอ็มม่าคลิป
เห็นหนูไหมนี่ให้ดูกล้องแม่บอกหลายครั้งแล้วเวลาพูดให้ดูกล้องค่ะ เห็นหนูไหมนี่
ค่ะ นะขอบคุณค่ะที่กดไลค์กดแชร์ให้แม่หนูนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
มาฮอดบ้านแล้วที่เข้าไปได้ในเฮือนแล้ววันนี้นะ <laughs> พอมันเฮ็ดหยอกลูก
Må åpne det.
Du har jo en sjøl.
Nei.
Jo, som du fikk fra Samsara.
Å, så er det, ja. Ja vel.
เจ้าก็มีของเจ้าเองอยู่ด้วยล่ะ ได้จากวันเกิดพี่ออยอะ
Det her, da. Er det noe inni her, da?
Pappa smake pappa en eller to eller fem Emma.
Å, oi. Ja, du er mye godteri.
Du har lov til å snakke sjokoladen.
คือได้ขนมลาย
Det er den, ja.
Ja, du har lov. Du liker jo ha.
Ja, jeg liker den da.
เอาก็ได้อันนี้อันที่เจ้ามักนั่นว่าซั่น
โอ้โห
Vær så god.
ขอบคุณหลายๆนะไปลูก
Ja,
เราเข้าบ้านไป
var god du er.
Ha det.
แซ่บๆจักแซ่บบ่แซ่บเนาะคือบ้านเฮานั่นแหละไปเข้าไปในบ้านถึงบ้านแล้วเข้าไปนะห่วยเอาเต้นโซกันปุ่นอีกปีจังหน่อยก่อนนะ <laughs> ขี้บ้าเอ้ย